คุณผู้ชมคะ โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องถือเป็นโรคร้ายที่ไม่มีใครอยากจะเป็น เธอผู้นี้มองเผินๆ เหมือนคนปกติทั่วไป แต่เมื่อ 10 ปีก่อน ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไป เมื่อได้รับข่าวว่าเธอได้รับเชื้อ และป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ความท้อแท้ ความสิ้นหวัง เข้ามาบั่นทอนหัวใจของเธอตลอดมา แต่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และกำลังใจจากครอบครัว ทำให้เธอลุกขึ้นมาต่อสู้กับโรคร้ายนี้ จนได้มาพบกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท sisel และได้รับประทานอย่างต่อเนื่อง จนวันนี้ร่างกายของเธอแข็งแรงขึ้น อาการป่วยของเธอดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความสุขของชีวิตเบ่งบานในหัวใจของเธออีกครั้ง เรามาติดตามบทสัมภาษณ์ของเธอกันค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้บริษัท
สวัสดีค่ะ
sisel ได้มีโอกาสนะครับมา สัมภาษณ์ติดตามนะคุณวิไลนะครับที่ ได้มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องภูมิต้านทานบกพร่องนะครับแล้วได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ sisel นะครับต่อเนื่องกันมาหลายเดือนนะครับก็วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณวิไลนะครับที่เปิดบ้านให้บริษัท sisel มาสัมภาษณ์ครับสวัสดีครับคุณวิไลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับคุณวิไลครับ ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภูมิระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยนะครับหลังจากป่วยแล้วเนี่ยคุณวิไลได้ดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรบ้างจนกระทั่งได้มาเจอผลิตภัณฑ์ของ sisel อะครับครับเชิญครับ
ก็ได้ดูแลทุกอย่างที่ว่าพอจะหาได้ซื้อได้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหน
ครับ ครับ
วิไลก็สรรหาที่จะดูแลตัวเองหาซื้อมาทุกอย่างอะจ้ะ
ครับ
แต่ก็เมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยจ้ะ
ครับอืม
ยามันก็ค่อนข้างที่จะว่าหายาก
10กว่าปีแล้วอะฮะ ครับ
โดยเฉพาะยาเมืองไทยก็ยังไม่มีต้องกินยานอก
อืมครับลำบากครับ
ไม่มีบัตรทองเหมือนทุกวันนี้จ้ะ
ครับอืมครับ
ก็คือว่าเราก็พยายามที่ว่าจะมันก็ทำใจยากอยู่นะจ๊ะทีแรกๆอะ
ครับ
แต่อย่างที่วิไลพูดว่าบางครั้งวิกฤตมันก็เป็นโอกาส
อืม ครับ
ที่ให้เราได้เจออะไรกับสิ่งที่ดีๆในชีวิต
ครับ
ที่ว่า
อืม
เข้ามาหาเราได้ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่วิไลอยากจะย้ำว่ากำลังใจแล้วก็อย่าท้อถอย
อืม ครับ
พอรู้ครั้งแรกก็ไม่รู้สึกเสียใจมาก แต่ก็รู้สึกงงๆเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไง เพราะสมัยเมื่อก่อน10กว่าปีที่แล้ว
อืมอืมๆครับ
มันยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากป่านนี้
ครับอื
แล้วก็เริ่มที่ว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงศึกษาว่ามันเป็นยังไงภูมิคุ้มกันบกพร่องแบบเราเนี่ยเขาจะทำยังไงบ้าง
อาๆ มีทางรักษาหายไหม
จะมีทางรักษาหายไหมหมอที่ไหนดีตรงไหนดี
ครับ ก็ตระเวนไปจนทั่วเลยเออ
ก็ไปตระเวนไปทั่ว ที่บางปะกงก็ไปนะจ๊ะ
อ๋อ
ที่มีดาราดังมาโชว์รูมวิไลก็ไป
อืม ก็ไปแล้วอืมครับ
แล้วได้กินของเขาแล้ว
อืม
แต่ก็รู้สึกว่า มันก็
เหมือนทุเลา
พอประทังไปเรื่อยๆจ้ะ
เออประทังครับ
มันก็ไม่ถึงกับดีขึ้นเราก็แย่ลงก็พอประทังประทังไปเพราะภูมิตอนนั้นเราก็ยังดีอยู่
นั่นก็คืออดีตที่พยายามดูแลสุขภาพตัวเอง
จ้ะนั่นก็คืออดีต พยายามดูแลตัวเอง
ครับแล้วมาเจอลิมูมุยนะผลิตภัณฑ์เนี่ย
จนมาถึงณปัจจุบัน
มีมาเจอได้ยังไงครับมีใครมาแนะนำ
มาเจอ Limumui ที่บ้านที่หล่มสักคือมีคุณหลิงแนะนำ
อ๋อครับ
ว่าลองดู
นะครับ
Limumui
กัลยาณมิตรเนาะ
จ้ะ
อืมครับ
เพราะว่าทีแรกเวลาสนใจข
ครับ
วดมันสวย
สวย
อืม
แล้วก็หวานแหวว น่าชิมดูว่าจะเป็นยังไง
อืม เนี่ย เย็นฉ่ำเลยครับเนี่ยแช่เย็นครับอืม
จ้ะ มันแลเหมือนกับว่ามันจะเป็นอะไรซ่อนลึกอยู่ในนั้นหรือเปล่า เพราะว่า ลักษณะของขวดก็ไม่ใช่ธรรมดาวิไลดูจากที่ว่า
อ๋อครับ
คือเขาจะ
โลโก้
แบบว่าโลโก้ของ ซิลเซลเนี่ยจะ
คือสะดุดตา
ไม่
ขวดฉลากนะสีสันสะดุดตาเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรดีอย่างนั้นใช่ไหมครับ
จะใช่จ้ะ ใช่ค่ะ จ้ะ
เออไหนๆก็คุณหลินมา
มันน่าจะหวานแหวว
อ่าก็เลยลองซะหน่อยอย่างนั้น
แล้วก็ ลอง
เป็น
ลองก็ลอง
อา
ก็เลยว่าอย่างนี้ว่าถ้ามาก็มีโอกาสก็ได้ลองก็ลองเลยเพราะพี่
ถือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับเพราะลองมาทุกวิถีทางแล้ว
จะ ใช่ค่ะ
นะครับอ๋อครับ
เพราะอันนี้พอเราได้ทานไปแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่น แล้วก็
รู้ส ครับ
สดชื่นขึ้นแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงในร่างกาย
เริ่มรับประทานแล้วเริ่มเปลี่ยนแปลงหลังจากรับประทานไปได้สักกี่วันครับกี่อาทิตย์
ประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์หรอกค่ะ
ไม่ถึงอาทิตย์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไงครับ
รู้สึกว่าครั้งแรกที่จิบก็รู้สึกได้เลยว่ามันซ่านเข้าไปในลิ้นน่ะจ้ะ
อืมครับ
เพราะคนเราแตะมันต้องลิ้นมันต้องโดนก่อนใช่ไหมจ๊ะสัมผัสก่อนสัมผัสที่ลิ้นเราก่อนแล้วมันก็ซ่านเข้าไปข้างในเลยมันก็วิ่งไปหัวใจเลยมันชุ่มฉ่ำ
สัมผัสก่อนครับ อืม อืมครับอืม
ก็เลยว่า มันชุ่มฉ่ำยังไงมันเป็นน้ำผลไม้แบบไหน
อืม
วิไลก็ ทีแรกไม่รู้ชื่อบอกชื่อเราจ้ะทีแรกน่ะไม่รู้จักชื่อว่าคืออะไร
อืมไม่รู้ว่าชื่ออะไรใช่ไหมครับแค่เห็นขวด
แต่ก็สนใจเห็นขวด
เอออืม
แต่คราวนี้พอได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ก็รู้สึกว่ามันใช่แล้ว
ตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำผลไม้แต่ของจริงมันก็คือสาหร่าย
สาหร่ายสี
สาหร่าย
ใช่
น้ำตาล
สีน้ำตาลจากหมู่เกาะตองกา
จ้ะ
นะครับครับอา
ก็ทีแรกก็ คิดว่า ยังไงจะศึกษาตัวนี้ดูซิทำไมเรา มีพลังที่ชุ่มฉ่ำแล้วก็ไม่เหนื่อยทำอะไรมันก็ไม่เหนื่อยง่ายแต่เมื่อก่อนมันจะเหนื่อยง่ายเพราะภูมิคุ้มกันเรามีน้อย
ครับ อาครับอืม
แล้วก็ทำอะไรก็จะรู้สึกว่าจะได้กินพวกยาพวกยาสียาฉุนอะไรเงี้ยยาที่เขาสูบอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเมืองเกษตรมันจะมียา
อา
สารเคมีเยอะ
พอได้กลิ่นแล้ว
ได้กินแล้วมันจะไม่มีแรงจ้ะตีนมือเรามันจะหมดแรงเลยมันเหมือนจะเป็นลมเลย
หมดแรงเลย ครับ
แล้วพอไม่ถึงขวดนะคะเรากินไม่ถึงขวด
หลังจากทานไปไม่ถึงขวด
ไม่ถึงขวด
ไออาการที่มืออ่อนเท้าอ่อนได้กลิ่นสารเคมีนี้เป็นไงฮะ
จ้ะ จ้ะ มันก็ดี
ลดลง
ดีขึ้น
อืม
จากเหม็นก็ไม่ค่อยเหม็นกลิ่นเท่าไหร่พวกครีมนุ่มทินเนอร์ก็รู้สึกว่าเราจะทนได้
ทนได้อา
แต่รู้สึกว่า
ครับ เหมือนภูมิคุ้มกันมันขึ้นมาเยอะเลย
มัน ใช่จ้ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างที่ชอบก็คือว่า กินแล้วมันสดชื่นตอนเช้าๆอ่ะ มันสดชื่นเบิกบาน
ทำให้รู้สึกว่าเหมือนสมองได้รับสารอาหารได้รับอากาศเพิ่มขึ้น
ใช่ มันเหมือนมีกับมีสารอาหารครบหมู่เพราะเวลาก็กินยามามากนะจ๊ะ
อาๆครับ
มันเหมือนว่ากินตัวนี้แล้วมันครบหมู่เลยทั้งที่ที่อะไรก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมัน มีสาหร่ายทะเลจากเกาะอันตงกา
อาอะฮะ
จนกระทั่งเอามาศึกษาว่าถ้าประชุมโรงแรมประชุมที่ไหนเราจะไป
อาครับ
คือนี่ตัดสินใจด้วยตัวเองเลยว่าจะไปศึกษาตัวนี้ดูว่า
ครับไปอา มันมีอะไรอา
เรากินเนี่ยมันมีอะไร
อา
แล้วเขามาจากไหนแล้วเขาเป็นใคร
อาครับอันนี้ถึงบางอ้อแล้ว
จ้ะ
อืมครับ
ก็เลย ว่า ขอขอบพระคุณที่ ทุกท่านไม่ว่าท่านจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นคว้าหรือว่าเจ้าของบริษัท sisel ทุกท่านเลย
ครับ อืมครับ อืมครับ
ที่ทำให้วิไลได้มีโอกาสดีๆในที่นี้จ้ะ
ครับ
วิไลก็จะไม่ลืมเลย
คราวนี้ก็รู้แล้วว่าในสาหร่ายสีน้ำตาลในผลิตภัณฑ์ Limumui เนี่ยนะครับมีธาตุมีสารอาหารที่น่าจะครบแล้วก็เข้าไปหล่อเลี้ยงเซลล์กระตุ้นเซลล์ในร่างกายทำให้คุณวิไลเนี่ยรู้สึกสดชื่นมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังรู้สึกมีภูมิต้านทานที่เพิ่มขึ้น
จ้ะ ภูมิต้านทานที่เพิ่มขึ้นเม็ดเลือดแดงดีขึ้น
ประมาณนั้น แล้วหลังจากไปหาหมอเนี่ยนะครับ ผลการตรวจสุขภาพล่าสุดเป็นยังไงครับเกล็ดเลือดเป็นยังไงเม็ดเลือดแดงเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังครับ
คุณหมอบอกว่าเกล็ดเม็ดเลือดแดงดีขึ้นค่ะแล้วก็
ครับ
อืม
ภูมิต้านทานก็ขึ้นจะ800แล้วเมื่อก่อนมันแค่300กว่า
อืม โอ้โฮขึ้นมาต้องเกือบ
โอ้แปด
จ้ะ
250%แน่ะครับ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็ดีขึ้น
อืมครับ ครับอืมปริมาณนะครับ
ตรงที่เวลาดีใจมากคือเกล็ดเม็ดเลือดแดงเราดีขึ้นใช่ไหมคะถ้าเกล็ดเม็ดเลือดแดงเราดีเนี่ย
อืม
เม็ดเลือดขาวเราก็ดีแข็งแรงเนี่ยมันก็สามารถต้านทาน
อืม เม็ดเลือดแดงดีเม็ดเลือดแดงก็จะเป็นนำอาหารไปเลี้ยงเซลล์เนาะครับอืมครับ
จ้ะ จ้ะ เพราะฉะนั้นวิไลถึงว่าวิไลก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้วิไลได้อยู่ในคุณลิงนะคะ
อืม
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณลิง
ครับ
เราขอบคุณ
ครับครับผมครับครับก็นะครับผลิตภัณฑ์ Limumui นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัตถุดิบก็คือสาหร่ายสีน้ำตาลจากหมู่เกาะตองกานะซึ่งมีความบริสุทธิ์สะอาดนะครับแล้วก็มีสารอาหารที่มากมายก่ายกองโดยเฉพาะมีสารตัวหนึ่งนะครับก็คือสาร
ค่ะ
Fucoydan ที่มีงานวิจัยมากกว่า800งานวิจัยนะครับที่ส่งเสริมแล้วก็ยืนยันว่ามันเป็นตัวที่ มีคุณค่าทางยาที่จะช่วยในเรื่องของการลดภาวะนะครับของอาการอักเสบลดภาวะการเกิดมะเร็งนะครับแล้วก็ยังมีฤทธิ์ในเรื่องการไปกระตุ้นทำให้ภูมิคุ้มกันและภูมิต้านทานของร่างกาย เพิ่มขึ้นได้ภายในระยะอันรวดเร็ววันนี้ต้องขอบคุณคุณวิไลมากครับครับขอบพระคุณมากครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ครับครับ
สวัสดีค่ะ
คนวิไลอยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะ ทุกอย่างในร่างกายเรามันไม่สร้างเองได้นะจ๊ะเพราะเราแก่ไปเรื่อยทุกอย่างมันก็เสื่อมโทรมไปเรื่อย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะค่อยๆยาไปเรื่อยแต่มันก็ดีสำหรับเราแต่ถ้าเราทิ้งยา วิไลก็ได้แต่คิดว่าทุกๆคน วิไลพูดเนี่ยไม่อยากให้ท่านเชื่อหรอกค่ะแต่ให้ท่านพิจารณาด้วยตัวเองว่าท่านทานแล้วท่านเป็นยังไง ดีไหม แล้วก็สดชื่นอย่างที่วิไลว่าไหม แล้วก็วิไลก็ว่า วิไลจะไม่ลืม Limumui เลย เพราะว่าทำให้วิไลมีอยู่ในจุดนี้คือ จุดสูงสุดของวิไลคือได้ปฏิบัติธรรม
อืมครับ ครับเยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับ